การขับเคลื่อนสรลเนี่ยนะครับคือฐานการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเราต้องหาฐานการเรียนรู้ให้ได้ก่อนเนาะว่าเราจะเอาฐานกี่ฐานฐานอะไรอย่างพ้องนี่นะครับของแม่แตงเนี่ยเขาเลือกฐานแต่ละฐานเนี่ยเขาดูว่าที่เปิ้ลทำเคลื่อนไหวอยู่ตลอดท่านผอบอกเนาะเราก็แบ่งกลุ่มโซนครับแม่แตงมีสิบสามตำบลแบ่งสี่กลุ่มโซน สี่กลุ่มโซนเนี่ยแต่ละกลุ่มโซนโซนดอยอันนี้นะครับทำเรื่องเครื่องประดับหินมงคลรวมกันอยู่สี่ตำบลนะครับมาขับเคลื่อนเรื่องนี้ด้วยกันเพราะฉะนั้นสี่ตำบลเนี่ยครูแกนนำในแต่ละฐานเนาะมันจะมีนักศึกษาแกนนำมีครูแกนนำแล้วก็มีตัววิทยากรเองที่เป็นเจ้าของแหล่งเรียนรู้นะครับอันนี้เราก็ได้วิทยากรเราเป็นเจ้าของแหล่งเรียนรู้เปิ้ลออกงานออกหน่วยตลอดเนาะเปิ้ลเกิดมีเครื่องประดับเปิ้ลนะครับเราก็เอาเข้าไปเปิ้ลมาเป็นวิทยากรตัวเองนะครับแล้วก็ก็เลยเลือกเปิ้ลแต่ละฐานนะครับมันจะต้องมีกระบวนการถ้าเราเลือกอะเซตมันจะสองสามสี่มาได้เลยขึ้นบอกออกเลยครับถ้าเราบอกว่าเขาทำอะไร เนาะอย่างสร้อยเนี่ยเครื่องประดับหินมงคลเนี่ยก็ทำเยอะนะครับทำถึงสร้อยข้อมือสร้อยแขนสร้อยคอแต่พอเลือกมาเป็นฐานการเรียนรู้ผมเขาเลือกเอามาเฉพาะ การทำสร้อยข้อมือ เพราะว่าเวลาเข้าไปในฐานแล้วมันจะต้องมีกิจกรรมเพื่อผู้ที่มาศึกษาดูงานหรือนักเรียนนะเข้ามาเรียนรู้ว่าจะเรียนเรื่องอะไรอย่าง เพราะฉะนั้นเรื่องการทำเครื่องประดับหินมงคลผมขอก็เลือกเอาเฉพาะสร้อยทำประมาณสามนาทีก็แล้วล่ะเนี่ยนะครับพอเข้าไปในฐานปุ๊บเราพอรู้ว่าจะทำสร้อยก็ต้องมาดูว่า อุปกรณ์มีอย่างห้อง วัสดุอุปกรณ์มีอย่างห้องวิธีการทำมีอะไรบ้าง เนาะเราก็ไล่วิธีการทำมาเลยทำสร้อยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้เป็นป้ายสำคัญก็คำว่าป้ายองค์ความรู้ที่จะต้องมีในฐานการเรียนรู้ นะครับอันนี้องค์ความรู้เนาะไปเรียนแล้วได้อย่างพ่อไปเรียนจากไข ความสำคัญก็คือทำไมก็ถึงทำสร้อยหินมงคล อีเนาะอันนี้นะครับอันนี้เราก็ไปเลือกมาว่า เออเพื่อมีองค์เด่นๆเนี้ยเรื่องเนี้ยเด่นสุดละกิจกรรมผมก็ต้องออกแบบมันต้องมีแผนการจัดการเรียนรู้ในฐาน เนาะแผนการจัดการเรียนรู้ในฐานคือเราเข้าไปแล้วเอาคนศึกษาดูงานไป step แรกเราจะคือเป็นอย่าง สองทำอย่างสามทำอย่าง วันนี้เรามีสองฐานที่ท่านเข้าไปดูนะว่าคุณครูจัดกิจกรรมอย่างไรพ่องจัดลำดับอย่างไรถ้าไปเรื่องสร้อยนี่เนาะเพื่อจะให้ห้อยสร้อยห้อยไปตัวนะครับเพื่อจะอู้ไปตัว จากนั้นพอห้อยอย่างเสร็จเพื่อจะมาสรุปให้นะครับพอจะมีแผ่นป้ายอันนี้เป็นแผ่นป้ายองค์ความรู้แต่แผ่นป้ายที่ท่านหันนะสองสามสี่ที่อยู่หลังๆนั่นนะครับเป็นแผ่นป้ายสรุปที่ทำการวิเคราะห์แล้วว่าถ้าจะทำคุณธรรมจะทำสร้อยเนี่ยมีคุณธรรมห้องอันนี้ก็ทำขายคุณธรรมก็จะต้องมีความซื่อสัตย์อย่าง ต้องขายต้องเอาของดีไปขายเนอะครับออเดอร์แล้วต้องส่งให้ทันเวลาที่เนาะอันนี้มีวินัยอยากมันก็จะวิเคราะห์ไปพอสามหลักการนะครับ สามหลักการก็จะเข้าความพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีอันนี้เราก็ต้องเอาข้อมูลจากที่เรา วิธีการทำเนี่ย มาวิเคราะห์ ว่ามันพอประมาณอย่างไรเนาะหลักของการพอประมาณเพื่อนก็จะมีคำมาให้อย่างสรลนะครับมีคำว่าพอเหมาะ เหมาะสมนะครับสอดคล้องอย่างเราก็ต้องใจ keyword อันอย่างจะสอดคล้องกับอันอย่างก็ต้องเอาความรู้กับความรู้มาสอดคล้องกัน ถ้าเรายังแบบมีขั้นในขั้นความรู้เตื้ออย่างนั้นนะครับในป้ายเนาะ ถ้ายังแบบมีความรู้เราต้องเอาความรู้มาเติมเพื่อที่จะให้มันสอดคล้อง เหมาะสมพอดีอันนี้อยู่ในหลักของความพอประมาณ มีเหตุผลทำไปเพื่ออย่างทำไปเพื่อขาย นะครับทำเพื่อสร้างรายได้ นะครับแล้วก็มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีเป็นเรื่องของการ วางแผน สำรองไว้สร้อยมันมดของขาดตลาดหาซื้อที่ไหนวางแผนซ่อตลาดก่อนก่ออีนะครับวางแผนเรื่องการ สำรองวัตถุดิบเนาะถ้าซื้อมาขาดตลาดไปซื้อที่ไหนต่อเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันในตัวเนาะแล้วก็นำไปสู่การเชื่อมโยงในสี่มิติมันก็จะพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ สิ่งแวดล้อมเรื่องของสังคมนะครับแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมวัฒนธรรมเข้าไปได้ก่อนเอาเอาชื่อฐานที่มันไปสอดกับวัฒนธรรมเอาคำว่าหินมงคลเข้ามามันก็จะไปสอนว่าเออ คนเกิดวันอาทิตย์ใส่สีแดงดีสีเหลืองวันจันทร์นี่นะมันเป็นเรื่องของความเชื่อค่านิยมอันนี้มันไปถึงตรงท่านเพราะฉะนั้นในการวิเคราะห์ในการเลือกฐานของท่านนะเนาะเพราะท่านกำลังจะเริ่มต้นว่าจะซ้อฐานอย่างไรนะเป็นทริคที่เราเออพอจะสรุปมาเป็นขั้นตอนว่า เลือกฐานหนึ่งฐานมันจะมีอย่างห้องเนาะเพราะฉะนั้นป้ายหนึ่งป้ายคือป้ายองค์ความรู้ที่ต้องมีป้ายที่สองคือป้ายสรุปนะครับวิเคราะห์ความสอดคล้องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับอันนี้เป็นเรื่องของฐานเนาะแล้วก็เพิ่มเติมถ้าบอกว่าเยี่ยมหน่อยก็คือเรื่องของเครือข่ายที่เขาพัฒนาผู้เรียนหลายๆรอบซ้ำๆเนี่ยเพราะนักศึกษาแกนนำจะต้องเป็นตัวแทนเป็นวิทยากรแทนครูแทน วิทยากรประจำฐานได้เลย นะครับจะต้องอู้ได้เลยตอนนี้เขาก็เฟ้นขนาดน้ำเหมือนกันคือมันต้องทำหลายๆอย่างเนาะมันต้องซ้ำซ้ำซ้ำฝึกพฤติกรรมไปเรื่อยๆสอดแทรกไปในการเรียนตัวก่ออยากเมื่อนักเรียนวิเคราะห์ได้ก่อกวาดบ้านถูบ้านได้หมด สองสามสี่ได้หมดถ้าหูหลักการ เนาะเขาก็พยายามเพื่อดึงเอานักศึกษาเขาอะเข้าไปเกี่ยวกับการพัฒนาผู้เรียนเนาะเขาก็จะมีแผนพัฒนาผู้เรียนเรื่อยๆนะครับทำซ้ำๆเพื่อนักศึกษาได้ทำมันๆนะครับแล้วก็คือ นี้ สำคัญแถมอันหนึ่งก็คือเครือข่ายครับจะต้องมีสถานศึกษาเครือข่าย ที่จะร่วมกันเนาะกับการสถานศึกษานี่ก็ต้องรับรู้กับเขาแล้วแต่เครือข่ายเนี่ยแม่แตงเลือกเอา สะเมิงกับพร้าวนะครับเป็นสถานศึกษาเครือข่ายแต่แม่แตงนี่แบบอาถรรพ์มากเปิ้นเป็นสถานศึกษาพอเพียงก่อนเมื่อปีห้า สี่ห้าห้าละนะครับแต่แม่แตงเขาได้ห้าแปด ในกระบวนการที่จะ ขับเคลื่อนเนี่ยเปิ้นบอกว่าขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันช่วยกันขับเคลื่อนเป็นสถานศึกษาเครือข่ายแลกเปลี่ยนกันมาใจเป็นพี่เลี้ยง เนาะถ้าอย่างในสปทเนี่ยเราเราไปดูเปิ้นก็จะเป็นสถานศึกษาเครือข่ายที่เป็นพี่เลี้ยงเลย ลงไป เงืออย่างนี้นะครับแต่เราของเราเนี่ยกลายเป็นว่า แม่แตงเขาได้หลังนะครับก็เลยเป็นสถานศึกษาที่ช่วยกันขับเคลื่อนนะครับแลกเปลี่ยนกันไปแต่ว่าเงื่อนไขของการสร้างความรู้ของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยบุคลากรทุกส่วนจะต้องมีความรู้เพราะฉะนั้นการเข้ารับการ อบรมการศึกษาดูงานถือเป็นแต้มของท่านหมดเนาะอย่างท่านมาวันนี้มาที่นี่แม่แตงท่านจะไปดอยสะเก็ดพรุ่งนี้ท่านสามารถเก็บเป็น record ที่จะเอาไปเข้าเล่มซาวหน้าท่านได้เนาะว่าท่านได้ผ่านการพัฒนาเรื่องนี้แล้วมันมีแต้มตัวเนาะเอาไปเอามาปรับไปมาได้นะเราก็จะได้แต้มเรื่องว่าเราไปดูแล้วแลกเปลี่ยนมาแล้วมันก็จะเป็นแต้มของเราเนาะอันนี้เรื่องของสถานศึกษาเครือข่ายท่านก็ลองดูว่าท่านจะเลือกที่ไหนที่เป็น ร่วมขับเคลื่อนไปด้วยกันเนาะ ช่วยกันไปนะครับให้ความรู้กันพ่องไปช่วยกันทำฐานพ่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการเตรียมความพร้อมเรื่องสถานที่ที่จะว่าเหมือนกันต้องแยกกันนะครับเรื่องห้องประชุมกับห้อง ห้องของข้อมูลก็เป็นห้องศูนย์ข้อมูลเนี่ยสารสนเทศตั้งแต่อาสรลท่านจะต้องแยกไปต่างหากเลยนะครับองค์ประกอบในห้องมีอย่างห้องเดี๋ยวผมจะอู้แบบเวยๆเลยเนาะเพราะว่า ซีโมงเกิงจะขออนุญาตท่านเอา รับเบรกลวดของรัชกาลที่เก้านะครับก็ติดติดไว้นะครับเอาติดจำลองไว้ก่อนเนอะไม่ใช่อย่างห้องนะครับ แต่เปิ้ลบังคับก็ต้องมีเนาะต้องมีนะครับพระปฐมบรมราชโองการแล้วต้องท่องไว้ด้วยนะครับเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามอันนี้ท่านก็ต้องมี มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับมีอย่างห้องในพื้นที่เราเราก็ต้องเตรียมไว้นะครับข้อมูลของโครงการลองดูเนาะว่ามีอย่างห้องเพราะว่า อย่างเชียงใหม่เนี่ยสำคัญก็มีห้วยข้องไคร้เนาะที่สามารถไปดูแล้วก็ศึกษาเขาต้องมีข้อมูลพอที่จะ บอกเพื่อนได้นะกรรมการมาถามพวกต้องรู้ว่าเออเขาไปใช้ประโยชน์อะไรอย่างจากตรงห้างห้องนะครับ เรื่องศูนย์การพัฒนานะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริอันนี้ที่อู้ตะกี้นะครับทั่วประเทศมีอยู่หกแห่งเนาะอันนี้ก็ปรับตามสภาพที่ในหลวงเปิ้นไปสร้างพิพิธภัณฑ์ การเรียนรู้ที่มีชีวิตเปิ้นก็กระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับมีกี่ศูนย์เนี่ยแก้ไขเรื่องอย่างพวกเนี่ยเราก็ต้องมีข้อมูลเพื่อเปิ้นนะครับแล้วเราก็ต้องศึกษาตัวเนาะว่าเราจะมาใช้ประกอบการเรียนการสอนเราจะได้ห้อง การครบวงจรเนาะเรื่องของต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ ต้นน้ำทำฝายเก็บกักน้ำอย่างนี้ครับทำป่าต้นน้ำทำฝายเก็บกักน้ำปลายน้ำก็คือทำปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงพืชอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นครบวงจรของที่นี่นะครับที่สุด ไม่ต้องขายอันนี้ต้องมีข้อมูลเหมือนกันส่วนของเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญนะครับก็ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยก็จะมีพระบรมราโชวาทแต่ละตีนะครับมีพระราชดำริพระราชดำรัสนะแต่ละองค์นะครับอันนี้เป็นของหนึ่งองค์ที่เอามารวบรวมกันเรื่อยๆเนี่ยจนสกัดนะมันพระองค์ไม่ได้บอกว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคืออย่างแต่มีคนมีคณะเพิ่นเอามากลั่นกรองว่า จากพระราชดำรัสหลายๆองค์ท่านในหลายๆที่นะเพิ่นก็เอามากลั่นเพื่อเป็นว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของเราเนี่ย ยังเป็นสามห่วงสองเงื่อนไขเหมือนเดิมพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีเงื่อนไขความรู้กับคุณธรรมนะครับนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแล้วก็สมดุลนะครับพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงสี่มิติที่ว่าจะมีเศรษฐกิจ สังคมวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมสี่มิติที่เราจะต้องไปที่ถึงสองสามสี่ของเราแต่การขับเคลื่อนของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นหลักปรัชญามันเข้าถึงได้ยากอย่างเงี้ยครับเพื่อนก็เลยปรับมาเป็นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา พอมาเป็นด้านการศึกษาปุ๊บเราก็เลยมาเข้าสองสามสี่ เนาะที่ว่าตะเกียงนะครับว่าสองเอามาก่อนจะทำอย่างก็จ้างหาความรู้นักๆก่อน เพราะฉะนั้นความรู้เป็นอันเงื่อนไขเริ่มต้นเอาเงื่อนไขมาขึ้นก่อนมีความรู้แล้วเอาไปคู่กับคุณธรรมนะครับจากนั้นก็เอาไปวิเคราะห์ความสอดคล้องกับสามหลักการ เนาะ ครับมีเรื่องของพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีตะกี้เกริ่นไปกันแล้วเนาะว่าแต่ละอันน่ะมันมีมันมีนิยามของมันนะครับมีคำจำกัดความของมันว่าเอ๊ะ เราจะเขียนลักษณะไหนที่จะบอกว่ามันพอประมาณมันมีเหตุผลหรือว่ามีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี นะครับอันนี้เราก็จะเห็นในฐานเดี๋ยวท่านลองไปในฐานแล้วท่านลองดูแล้วว่าเอ๊ะเราที่แม่แต่เขาถอดมาเนี่ยมันสอดคล้องกับเราจัดกิจกรรมไป เรื่ององค์ความรู้ขึ้นไปแล้วเนี่ย พอมาที่ข้อสองสามสี่เนี่ยเออมันเป็นอย่างนี้เนาะท่านก็ลองไปชำเลืองดูว่าเอ๊ะความรู้มาแล้วความรู้มีอะไรบ้างไปทำพวก ทำคณะอินทรีย์เนาะแล้วก็จะมีคุณธรรมเรื่องอย่างห้องจากนั้น พอประมาณจะใดครูครูก็จะนำท่านดูว่าท่านก็ลองเอ๊ะเออมันแม่นก็หาห้องนะครับ อันนี้จะอยู่ในหลักของความพอประมาณมีเหตุผลทำเพื่ออะไรท่านไม่ต้องทำเพื่อเยอะเนอะ อันที่เป็นทริคน้อยๆนะครับวัตถุประสงค์เอาน้อยๆเนาะถ้าทำไหนทำเพื่อขายทำเพื่อสร้างรายได้ก็สร้างรายได้เลยนะครับอันไหนทำเป็นกิจวัตรก็ทำเพื่อประโยชน์ของมันเองเลย ซักผ้าก็คือทำเพื่อผ้าสะอาดอย่างเงี้ยบอกนะครับมันต้องเป็นเรื่องของสุขอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงอันนี้มันอาจจะแบบเกี่ยวกับผ้าเนาะมันเป็นเอาคำไปตั้งหลังๆว่า คืออาจสุขภาพแข็งแรงนี่อาจจะทำอย่างอื่นไปก็ได้กินอาหารดีไปก็ได้อย่างอื่นก็ได้แต่ว่า ทำอะไรอย่างให้ได้อย่างนั้นเลยมันเป็นวัตถุประสงค์ ทำสร้อยขายก็ต้องเพื่อขายเพื่อจำหน่ายเนาะ เพื่อให้สร้างรายได้อีกเลยนะครับก็ตรงๆไปเลยท่านเวลาท่านวิเคราะห์มันก็จะ มันจะทำให้ ง่ายนะครับมันจะแบบคลุมเครือนะครับพยายามคิด ให้มันใกล้ๆตัวเข้าไว้ครับแผนเนาะวางแผนจะได้มีการสำรองอุปกรณ์การมีการ เอ่อป้องกันเหตุที่จะเกิดไปเวลาเราทำสร้อยเนี่ยมีปัญหา เรื่องสร้อยเนี่ยมันเป็นเม็ดน้อยๆเวลาห้อยไปนะครับวางกับพื้นเนี่ยมันกระเด็นกระดอนไปเรื่อยๆ เราอย่างใดแก้ปัญหาเรามีการเตรียมพื้นที่ครับมีแสงสว่างเพียงพอเอาผ้าขนหนูมาวางก่อน ให้มันเกาะอยู่ต่อผ้าขนหนูไอเศษมันอะมันจะไปไหนอันนี้เป็นความระมัดระวังของเรา นะครับมันก็จะเข้าสู่มีการมีภูมิคุ้มกันที่ดี เนาะ นำไปสู่สี่มิตินะครับมิติของวันวัตถุเนี่ยพูดถึงเรื่องเงินความคุ้มค่านะครับ ผู้มิติสังคมเนี่ยเป็นเรื่องของคน เนาะคนมีปฏิสัมพันธ์กันได้อู้ได้จ๋าได้แลกเปลี่ยน นะครับ คนขายคนซื้อได้อู้กันอันนี้เราต้องถ่ายทอดออกมาให้ได้เพราะว่าสี่มิติมันเป็นปลายทางนะครับมันเป็นสารสร้างความสมดุลนะครับมันเป็นปลายทางเป็นเป้าหมายของเรานะครับ วัฒนธรรมอู้ถึงเรื่องค่านิยมความเชื่อนะครับภูมิปัญญา อันนี้อยู่ในกรอบของวัฒนธรรมหมดเนาะเราก็พยายาม ต้องดึงมาให้ได้ภูมิปัญญาเกี่ยวกับน้องเดือนหมอดินกับเรื่องของสมุนไพรนะครับจากเนี่ยอย่างไรที่ แมงแบบศัตรูพืชมาเข้าไปทำร้ายไอ้ไส้เดือนเนาะเราก็มีการปลูก พืช ที่มันเป็นพืชสมุนไพรเนี่ยไว้ใกล้ๆอีกนะครับอันนี้ก็ อยู่ที่เขาวิเคราะห์เนาะว่าสภาพเป็นอย่างไรแต่ถ้าเขาวิเคราะห์แล้วเขาก็ต้อง ต้องให้มันมี ให้มันเห็นเนาะถ้าเพิ่นไปดูอยากเพิ่นเรียนรู้ก็เอออันนี้ไว้นี่เหรอปลูกอันนี้ไว้ข้างนี่เหรออย่างเงี้ยครับมันก็จะเห็นแล้ว อันนี้ถ้าเราสะท้อนอะไรออกมามันก็จะไปด้วยกันนะครับในมิติของสิ่งแวดล้อมก็เหมือนกันสิ่งแวดล้อมเนี่ยเพิ่นคืออยู่สามคำสะอาดร่มรื่นปลอดภัย ถ้าท่านจะเขียนในมิติของสิ่งแวดล้อมมีสามอย่างสะอาดร่มรื่นปลอดภัย จะเข้าในหลักสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นงานสถานศึกษาปลอดภัยท่านได้ทำ <laughs> ถ้าท่านได้ทำงานสถานศึกษาปลอดภัยท่านสามารถเขียนเอามาเขียนได้เนาะมันก็จะเข้าสามอันนี้เลยถ้าเขาได้รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยปุ๊บอ้างได้เลยครับสามสามอันนี้เนาะสะอาดร่มรื่นแล้วก็ปลอดภัยมันก็จะมีเข้าเกียรติของ ของสรลตัวเอง นะครับ อันนี้จึงหมดที่ สองสามสี่ที่ผมก็จะเจอเนาะแต่ท่านจะเจอเกณฑ์ที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือหลักสามศาสตร์ของ นะครับศาสตร์แรกคือศาสตร์พระราชา สองคือศาสตร์สากลและสามคือศาสตร์ชาวบ้านนะครับศาสตร์พระราชานี่หมดทุกอย่างเลยเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องเอ่อการ เอ่อเกษตรทฤษฎีใหม่อย่างเนี้ยกลายเป็นเรื่องของศาสตร์พระราชาหมดเลยที่ออกมาจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะเป็นการทรงงานเป็นพระราชดำรัสพระราชดำรินี่เป็นศาสตร์พระราชาหมดศาสตร์สากลเป็นเรื่องของทั่วไปเป็นศาสตร์ทั่วโลกเนาะที่เราเอามาวิเคราะห์ความสอดคล้องตัวเองแล้วก็สุดท้ายคือศาสตร์ด้านภูมิปัญญา ในการทำแต่ละเรื่องอะเรามีภูมิปัญญาอย่างข้อ เราไปสู่อันสุดท้ายก็คือพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับที่ห่างก็จะมีอยู่สี่ด้านนะครับด้านของการมีงานทำด้านของความประชาธิปไตยนะครับการเป็นคนดีนะครับแล้วก็มีชีวิตที่มั่นคง เนาะอันนี้ท่านก็ต้องวิเคราะห์ตัวสามสี่สุดท้ายท่านก็จะยาวหน่อยนะครับอันนี้ตึงมวลตึงมวลที่เป็นข้อมูลสาระที่จะต้องอยู่ในห้องข้อมูลสารสนเทศที่พูดถึงที่เนาะแล้วก็นำไปสู่การจัดกระบวนการเรียนรู้ของเราในห้องเนี่ยก็จะมีแผนการเรียนรู้ แผนการเรียนรู้เนี่ยจะต้องมีทุกรายวิชาที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปเราเราไม่ได้บูรณาการทุกครั้งเราพบกลุ่มอยู่ซาวเตื้อเนาะตาหัวตาตายอยู่สิบแปดนะครับเราก็จัดเป็นรายวิชาถ้าวิชานี้เราจะบูรณาการแค่เตื้อเดียวเราบอกบูรณาการทุกแผน ในของไม่แต่งนะครับเราก็จะบูรณาการแค่หนึ่งครั้งในรายวิชานั้นแต่ให้มีทุกรายวิชา เกียรติของเพื่อนเนาะ อันนี้สอดแทรกตรงไหนเราต้องเก็บใบงานมีตัวอย่างใบงานเดี๋ยวท่านจะเห็นในฐานนะครับเมื่อคุณครูเตรียมไว้ที่ในฐานละว่า อันใบ ใบงานของเราอ่ะเขามอบให้นักเรียนอย่างไรนะครับเข้าไปเรียนวันนี้จะกวาดบ้านไงครับ เราก็จะวิเคราะห์กวาดบ้านมาอย่างนะครับถ้าเป็นต่อเนื่องเขาก็จะให้ครูจัดกิจกรรมของแม่แต่งเขาเนี่ยเขาจัดหลักสูตรคือหกชั่วโมงเลยนะครับอบรมพอเพียงหนึ่งวันเลยเนาะเลี้ยงข้าวตอนเนี่ยแล้วก็จะมันเบิกวิทยากรได้ห้าชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครูก็จะจัดสองสามสี่เข้าไป ครับอันนี้ก็จะบูรณาการไปเรื่อยๆซ้ำถึงครูซ้ำถึงนักเรียนซ้ำไปเรื่อยๆเอาจนเรามีเวลา ถ้าติดสถานการณ์โควิดเพิ่งก็จะมีอย่างน้อยนะครับมีเวลาให้เราได้เตรียมการหน่อยตอนนี้เรื่องกิจกรรมในฐานเรื่องแผนการเรียนรู้เนาะเรื่องผลงานภาคีเครือข่ายกรรมการสถานศึกษาเนี่ยเรา เราก็ทำไปพร้อมกันควบคู่ไปเป็นระยะหนึ่งละนะครับเราก็คิดว่าเรามีความพร้อมประมาณหนึ่งที่จะเข้ารับการประเมินเนาะแต่ว่าที่เหลือก็คือ นักศึกษาแกนนำ นักศึกษาแกนนำที่จะต้องอยู่ในฐานก็คือจะก็ต้องหาพัฒนาแห่งตามรอบนี้พัฒนาผู้เรียนท่านผอเพื่อนโยบายว่าเราจะเอานักศึกษาแกนนำมาพัฒนาเพราะฝ่ายงบประมาณที่แล้วเขาพัฒนาเป็นรอบละแต่ตอนนี้เขาจะเอามาเป็นมาพัฒนาในเรื่องของการถ่ายทอด มาอู้ให้ได้นะครับกลับมาอู้ให้ได้ว่าตกเราบอกเขาเปลี่ยนยังไง เนาะอันเนี้ยเนาะ ใช่ครับ วิทยากรประจำฐานก็อู้ในฐานได้แต่ส่วนใหญ่ที่เพื่อนว่าเพื่อนไปประเมินมาหลายที่เพื่อนว่าเพื่อนบอกค่อยเรื่องถามเรื่องถามเหรอเพราะว่าเหมือนกันเตรียมบอกว่าเอาเตรียมนักเรียนไว้มากเพื่อนไปถามเรื่องเรื่องอื่น เดินทางมานี่พอเพียงอย่างไรอย่างอย่างประมาณเนี้ยเพื่อนจะถามไปอย่างอื่นแทนเดียวอ่ะเพื่อนว่านะครับ
อันนั้นก็มาเตรียมเพื่อถาม
ในฐานก็บอกแต่แต่ว่าเราต้องสาธิตเพื่อนดูนักเรียนแกนนำต้องสาธิตได้แล้ววิธีทำทำอยู่ในห้องนี้นะครับ
ต้องทำได้เลย
อันนี้ ต้องทำได้
ในฐาน
เนี่ยแต่ละกิจกรรมนะครับปลูกคะน้านักเรียนก็ต้องปลูกคะน้าได้ปุ๋ยไส้เดือนก็ต้องได้
ครูครูในฐานก็ต้องทำได้
สร้อยก็ต้องได้เนาะ
ทำได้
ครูแกนนำนักศึกษาแกนนำต้องได้หมดเลย นะครับ ส่วนของแผนที่นะครับที่จะต้องมีแผนที่ฐาน ก็จะมีระเบียบนะครับระเบียบการศึกษาดูงานเราต้องกำหนดว่า ถ้ามาดูงานตรงนี้ค่าใช้จ่ายต้องได้อย่างไรเนี่ยอันเนี้ยต้องใส่ไปในเล่มเลย
ใส่
ต้องมีว่าเออเรทอาหารเรทที่พักเรทอย่างเงี้ยเขาต้องใส่ในห้องหมดเลยแต่อันนี้แล้วแต่ว่าจะอู้กันอย่างไรแต่ว่ามันต้องมี
มี
เบื้องต้น สำหรับการพิจารณาเช่น
เอามีไว้ก็ได้
ครับผมศึกษาดูงานเนี่ย อันนี้ก็เป็นคร่าวๆครับของการเตรียมความพร้อมเรื่องของข้อมูลสารสนเทศแล้วก็ความรู้ที่เราจะต้องมีเนาะความรู้ที่เราจะต้องมีนะครับจึงคนที่จะต้องรู้ก็ต้องเริ่มตั้งแต่ผู้บริหารมาเลยครูนักศึกษากรรมการสถานศึกษาแล้วก็สถานศึกษาเครือข่าย ครับอันเนี้ยต้องมารู้กันสถานศึกษาเครือข่ายก็ต้องมาออกงานมาประเมินเขาเพื่อนต้องมานำเสนองานเพื่อนตัวเอง อันนี้เราก็ต้องไปแลกเปลี่ยนกันเนาะข้อมูลเบื้องต้นนะครับตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งพอดีแล้วขออนุญาตครับอ่าน จบพิธีการตรงนี้แล้วก็
ถามได้เรื่อยๆ
ครับโดยฐานโดยแต่เพื่อนมีวิทยากรประจำฐานที่เป็นครูแกนนำอยู่แล้วครับวิทยากรประจำฐานเลยเนาะท่านก็ไปถามรายละเอียดในฐานได้แถมในฐานที่เป็นแหล่งเรียนรู้ก็จะมีข้อมูลนะครับประจำฐานแถมท่านก็สามารถไปดูได้ว่าในฐานต้องมีองค์ประกอบอะไรอย่างแถมห้องเนาะอันนี้หลังจากนี้นะครับจะขออนุญาตท่านรับเบรกตรงหลังนี้เนาะแล้วก็ขึ้นรถเดี๋ยวผมจะมีรถนำ นะครับแล้วแล้วก็มีรถนำทางท่านเนาะถ้าท่านพร้อมแล้วเดียวก็จะขึ้นรถไปที่ฐานการเรียนรู้พักสารใจและสารคิดก่อนนะครับ
อำเภอแม่แตงอยู่นี่นะแดนเทวดาใครเคยมาหรือยัง อยู่หลังอำเภอนี่นะ <laughs> ถ้าปิดนี่เสร็จเนาะถ้าว่ามีเวลา จะไปแอลห้องก็ไปแอลได้นะเจ้าเก็บค่าเข้าแต่ไหนถึงหกสิบบาทกับห้าสิบบาทเนี่ยจะมาได้ละเพราะว่า ตรงนี้ตรงเคยได้ยินอยู่เนาะแดนเทวดา เนาะมีปางเปาบีดอย่างพวกเขาเยอะแยะแม่แตง
เดี๋ยวให้น้องๆเพื่อน
แหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะเลย
เดี๋ยวผมขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกกันหน้าเลยเนาะเดี๋ยว
ครับ